เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอนหลับไหล
รถเป็นอะไรเหรอครับ
ไม่ทราบไงครับท่าน ต้องลงไปดูแล้วครับ
เออเอางี้ไหมฮะเดี๋ยวเรา เข็นเข้าข้างทางก่อนนะครับเกรงใจเขาครับรถติด
ท่านไม่ต้องครับท่านไม่ต้องท่านไม่ต้องครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมเข็นเองครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับมาด้วยกันช่วยกันดีกว่าไปครับ
ผมว่าเดี๋ยวผมโทรเรียกอู่ดีกว่าครับเพราะอาการเดิมเลยเนี่ย
เป็นไรครับ อืม
งั้นเดี๋ยวผมโทรเข้าบริษัทให้รถคันใหม่มารับท่านดีกว่าไหมครับ
อ๋อ อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยู่รอรถอู่มาดูแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเดินไปแล้วกัน
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เฮ้ย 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 โอ้
อุ๊ย อุ๊ย เป็นไรหรือเปล่าคะ อ้าว คุณนั่นเอง
เจอกันอีกแล้วครับ
ตายละ คุณเปียกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ พิมพ์ พิมพ์เอาผ้าเช็ดตัวให้พี่หน่อยแล้ว ขอโทษจริงๆนะคะ ทิ้งซุ่มซ่ามไปหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับคือผมเองก็เดินไม่ทันระวังครับ
มาแล้วมาแล้วเอาไปทำอะไรอะพี่พิงเช็ดใบไม้เหรอ
อืม
ต้นไม้ต้นใหม่อะพี่
เรานี่ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินยังไงเนี่ยเซ่อจังเลยเปียกน้ำเลย
อืมเดินไม่ได้ระวังนะครับได้ยินเสียงเปียโนด้วยครับเพราะดี
หอยพ่อพิมพ์เล่นอ่ะก็ต้องเพาะอยู่แล้วแหละ เออว่าแต่คุณอยู่ซอยนี้เหรอคะ
อ๋อครับบ้านผมอยู่ท้ายซอยนี่เองครับ
อ๋อ
วันก่อนแซนด์วิชอร่อยดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แปลกใจยังเลยนะครับที่บ้านเรามาอยู่ซอยเดียวกันได้ อยู่ตั้งนานไม่เคยเจอคุณเลยครับ ไปเจอคุณอีกทีก็ เกือบครึ่งเมืองนะครับ
ก่อนหน้านี้คงยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเจอกันมั้งคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอโทษอีกครั้งนะคะ แล้วก็ยินดีค่ะที่ได้เจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ผมไปนะครับ
ดูท่าทางเขา สุภาพดีนะ เปียกมันลอกมันแรกขนาดนั้นน่ะไม่เห็นโกรธเลย
แหม เพิ่งจะเห็นทัศนคติดีกับผู้ชายก็คราวนี้แหละทำไมชอบสไตล์แบบนี้หรอ
อืมเปล่า
ติดพ่อมากก็อย่างนี้แหละเรา แต่พี่ว่าเขาก็ดูดีนะเพียงแต่ขรึมไปหน่อย ไปเข้าบ้านดีกว่า
สวัสดีครับนม
อ่าสวัสดีจ้ะกลับมาแล้วเหรอ
ครับ
นี่คุณหญิงนะท่านสั่งให้ไปกินอาหารบนตึก ต้อนรับคุณต้นที่กลับมา
อ๋อครับ อืมแล้วนมไปด้วยกันไหมครับ
โอ้ยไม่ไปหรอกนี่อยากรู้จังเลยนะคุณต้นเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะโตเป็นหนุ่มแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
ก็โตขึ้นมากแล้วครับแต่ว่ายังทะเล่นเหมือนเดิม
โอ้ยตายแล้วอย่าไปว่าคุณต้นแบบนั้นเถอะนะถึงแม้ว่าคุณต้นจะเป็นหลานเราแต่ว่าเป็นเลือดของคุณหญิงเรานะอย่าไปตีเสมอ เราเป็นคนมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณหญิงน่ะท่านส่งเสียเลี้ยงดูเราไม่งั้นป่านนี้จะไประเหเร่ร่อนอยู่ข้างถนนที่ไหนก็ไม่รู้
ครับนม
อืม
ผมรู้ครับว่าผมอยู่ในฐานะอะไรครับ
อืม
แล้วเราจะเริ่มงานกันเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้คุณย่าครับนี่ผมเพิ่งกลับมาถึงเลยนะครับผมขอเวลาตั้งตัวเตรียมตัวเตรียมใจก่อนได้ไหมครับ <laughs> ปรับเวลานิดนึงครับ
ถึงยังไงต้นก็ต้องมารับผิดชอบอยู่ดีจะช้าหรือเร็วมันไม่สำคัญหรอก
เอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอดูแลทางด้านของครีเอทีฟแล้วกันนะครับไหนๆก็เรียนจบมาทางด้านนี้อยู่แล้วนะฮะ
ความจริงแล้วนายน่าจะเรียนรู้ทุกด้านนะที่เป็นงานของ เค พี ที มากกว่าที่จะเจาะจงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง
โอ้ยไม่จำเป็นหรอกครับอา ผมขอทำงานในด้านที่ผมถนัดดีกว่านะครับเพราะ ทางด้านบริหารเนี่ยผมก็มีอาคอยดูแลอยู่ทั้งคน
ถ้าต้นอยากจะเริ่มงานที่ถนัดก่อนก็ไม่เห็นจะเป็นไร แต่เธอก็ต้องมา เรียนงานบริหาร เพราะว่าในอนาคตเนี่ย ทั้งหมด จะเป็นของต้น
โอ้ยยากครับเป็นของผมคนเดียวซะที่ไหนแล้วครับก็เป็นของพวกเราทุกคนนั่นแหละครับ
เธอเป็นหลานคนเดียวของย่า เป็นทายาทโดยตรงของเทพสถิต เพราะฉะนั้นเธอต้องรับผิดชอบบริษัทนี้ และความรู้ขนาดนี้ มันต้องทำได้ กินข้าว
จะไปทำไมกันตาพาย
เอ่อ คือว่า วันนี้วันเกิดแม่นะครับ พี่พริ้งก็เลยอยากจะ ชวนไปทานข้าวที่บ้านครับ
คนก็ตายไปแล้วจะไปทำไม ไปไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมา คือตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ทำไมพ่อเราไม่เลี้ยงลูกฉันให้ดีๆล่ะ
ให้พายไปเถอะค่ะคุณยาย แต่พายอ่ะไม่ได้ไปทานข้าวที่บ้านของคุณนาพนะมานานแล้วนะคะ
ไปก็เท่านั้น ตั้งแต่แม่พลอยสีตายไป เรากับบ้านนู้นก็เหมือนตัดขาดกันไปแล้ว
ตกลงนี้ พายไปได้ใช่ไหมครับ
ยายไม่ให้ไป
ไม่เป็นไรพาย พายมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้ามีโอกาสมาก็มาเยี่ยมพ่อแล้วกันนะ แล้วถ้าพ่อมีเวลาพ่อจะไปหาพายนะ ได้ลูก สวัสดีนะ อืม
มาไม่ได้ตามเคยใช่ไหมคะลูกชายสุดที่รักของพ่อเนี่ย
บ่นอะไรฮะเราอีพิมพ์
หืมหอมจังเลยพี่พิง
โอ้
ไม่ต้องไม่ต้องเรา
อ่ะปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อย
วันนี้พี่เสิร์ฟให้หนึ่งวัน
เย้ เสิร์ฟให้ทุกวันไม่ได้เหรอพี่พิงแบบพี่พายไงนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวเฉยๆก็มีคนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวมาให้ไม่ต้องทำอะไรเลยสักอย่างหามยาวนะ ยังซื้อรถให้ขับเอกอ่ะเกิดมาเป็นผู้ชายซะเปล่าอ่ะไม่ทำอะไรเลยลำบากนี่ลำบากอ่ะก็ไม่ได้คอยดูนะ พี่มันจะเอ็นติดหมอแล้วจะไปยื่นให้คุณยายแล้วหน้าหงายไปเลยคุณยายจะได้ไม่มาว่าพ่อเราว่าพ่อเราเลี้ยงลูกไม่ดี
ทำงานงกงกงก จนไม่มีเวลาดูแลสั่งสอนลูก แต่ก็นั่นแหละนะ ถึงแม้ว่าจะมีเวลา ก็ไม่รู้ว่าจะมีปัญญาเลี้ยงลูกให้ได้ดีหรือเปล่า
คุณแม่คะ แต่ทพายเนี่ยก็เป็นเด็กดีนะคะคุณแม่
อืม ก็ลองปล่อยให้อยู่กับพ่อสิ ก็คงเสียเด็กเขาสักวันหนึ่งหรอก เราน่ะ มีหน้าที่เรียนนะ ยายส่งเราไปเรียนหนังสือ แล้วรถที่ซื้อให้ก็ให้ขับไปเรียนหนังสือ แล้วรู้ไหมเวลาเรากลับบ้านดึกๆดื่นๆนะยายเป็นห่วงนะลูกนะ สมัยนี้มันไว้ใจได้ที่ไหนล่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ชายก็เถอะ ไม่เหมือนพ่อของเราเนี่ย เคยเป็นห่วงลูกเต้าซะที่ไหนล่ะ ดูซิลูกผู้หญิงสองคนนะปล่อยให้ขึ้นรถเมล์ต๊อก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 ไม่เคยห่วงไม่เคยใยอะไรเลย ดีนะเนี่ยลูกที่พายมาอยู่กับยายเนี่ยถึงได้สบายอย่างเงี้ย
พิมพ์ส่งจานมาให้พี่มา วันนี้เก็บให้
คิดถึงแม่เนาะถ้าวันนี้แม่ยังอยู่อ่ะ เราคงได้มีเค้กเป่าเทียนสนุกกันแล้วเนาะ
อืม อุ๊ย
อ้าว ไฟมาดับอะไรตอนนี้แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พ่อคะ
พ่อคะ
พ่อคะพ่อ
พ่อ โฮ้ย
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday Happy birthday
อ่าเดี๋ยว อธิษฐานให้คุณแม่ครับ ถึงว่า ตอนนี้เนี่ย แม่เขาไม่ได้อยู่กับเรา แต่เราก็จัดงานวันเกิดให้เขาได้ อ่ะ อธิษฐาน
พ่อคะ แม่เขาจะรู้ไหมคะว่าพวกเราอะ คิดถึงแม่แค่ไหน
รู้สิลูก แม่เขาก็อยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนี้ย ก็คือตัวตนของคุณแม่เขาอะ แม่เขาปลูกต้นไม้ในสวน ปักผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะ แก้วน้ำ จาน หรือถ้วยอะไรต่างๆเนี่ย แม่ก็เป็นคนเลือกซื้อ ให้พวกเรา ได้ใช้กัน และรู้เปล่าว่าที่สำคัญที่สุดอะ แม่เขาอยู่ในตัวพวกเราสองคนเนี่ยลูก ลูกรู้ไหมว่า เราสองคนเหมือนแม่มาก คิดถึงเขาเหมือนกัน อืม
Happy birthday to you.
ลูกจ้าลูกจ้า
เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิง